สรุปข่าวรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มีภารกิจดังต่อไปนี้ วันพุธที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้ปฏิบัติตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลและช่วงวันหยุด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายนิวัฒน์ งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม